สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้อากาศ ดีมากเลยครับ ชุ่มฉ่ำ เมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะ นี่ก็เป็น บรรยากาศยามเช้าที่บ้านผมครับ ดอยที่เห็นนู่น เขาเรียกว่า ดอยหัวงม นี่ก็เป็นท้องทุ่งนา อันนี้ก็นาข้าวครับ อีกประมาณสักสิบกว่าวันก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้ อันนี้นา นี่ครับ ข้าวสวยครับ นา นาสอทอ ผู้ใหญ่บ้านครับ นี่เลย สวยกว่าเพื่อนเลย ดูดิครับ เอาครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ใส่กับดักครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บริเวณที่เรา ใส่กับดักไว้แล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่ เข้ามากดดูคลิป แล้วก็ กดไลค์ ผมลงคลิปไปประมาณ สี่ คลิป มียอดเข้ามาดู ถ้าเป็นผมนะ ผม ถือว่าเยอะแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการ เข้ามา ดูให้กำลังใจกันนะครับ ก็ ไม่รอช้าครับ เราไปดู ผลงานกันดีกว่าครับว่าวันนี้มันจะมีตัวไหม ไปกันเลยครับ นี่ครับ หลังแรก นี่ปิงว่ะ แต่เมื่อกี้ผมผมดู ถัดไปโน่น มีตัวครับนั่นนั่นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นี่ชัดเลย มาดูหลังแรกก่อนดีกว่าครับ จะมีตัวไหม โอ้ ยากุกก่อน โอ้ เอา อุ้ย แม่กล้องอะไรวะ สุดมาก นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ อู้ เดี๋ยวปล่อย ไปหลังสองครับ นี่ สามตัวครับ โอ้ ธรรมดาเว้ย โอ้โห นี่ครับ แต่ว่ามามีครับ เจ้านี่ น่าจะเป็นงูสิง งูสิงครับ ไปต่อครับ หลังนี้อุ้ย นี่ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวครับ หลัง ว่างเปล่า ลงโซ่ครับ ลงโซ่ ภาษากลางก็คือ ไม่มีตัวครับ ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ต่อไปครับ ตัวเดียวครับ เมื่อวานฝนมันตกครับ เหยื่อละลาย อุ้ย ไปต่อครับ โอ้ยมีแต่ป่าโค ป่าโค ป่าโคคือ ป่าที่มันรกครับ นี่ มีตัว สองตัวครับ โอ้โห ต่อหน้าต่อตาครับ คือพวกเขา เดี๋ยวไปไปฝั่งโน้นครับ โอ้โห ตัวเดียว อะไรวะ ตัวเดียวครับ โอ้ อะไรวะ หลังต่อไป นี่หลัง นี่ครับ ดก ตัว หนึ่งตัว โอ้ ตัวใหญ่ครับ มีตัวไหม โอ้หลังนี้ไม่มีมั้ง หลังนี้ไม่มีครับ เอ้าเป็นไปได้ไง เอ้าไม่มีครับ มาถึงอีกหนึ่ง ที่หมายที่เราใส่กันเมื่อวาน แต่ผมจะพานะ เดินชมเดินดูกันก่อนว่า มันจะได้เอ้าหลังแรกครับ จริงๆเมื่อวานผมมาดูนะ นี่ นี่เลยครับ เขามาใส่ก่อนหน้าผมนี่เอง แต่เมื่อวานผมมาค่ำครับ ก็เลยเอ้าใส่ไปเลย นี่ดันมีตัว ผมจะพาไปดู เก็บเกือบทั้งหมดก่อน แต่ผมค่อยๆเก็บ หลังนี้มีตัวไหม เอาหลังนี้ก็มีครับนี่ครับ นี่ นี่เลย ใส่ที่เก่าเขาเลยนะ อืม เอาไปหลังต่อไปครับ ผมผมกะว่าไม่ใส่นะเมื่อวานเพราะผมเห็นรอยใส่แล้ว แต่ก็ลองวัดวัดดวงครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ มันเป็นอย่างนี้ครับ หัก เอา นี่นี่เอายังมีอยู่ครับ โอ้โห เอาเอาหลังนี้เก็บไปก่อน นี่ ลงใต้ เอาหลังนี้ก็มีครับนี่นี่ เห็นคางมันอยู่ ให้มันกบ กบกบตัวอะไรวะ เดี๋ยวค่อยมาดูครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ นี่ เขาใส่เมื่อวานครับ นี่หลังนี้ก็มีครับ นี่ มีตัว นี่ น้ำขุ่นๆ นี่ครับร่องรอย เขาใส่เมื่อวาน เมื่อวันก่อนครับ ผมใส่เมื่อวาน นี่ก็มีตัวครับ นั่นไง โอ้โหโอ้โหกี่ตัววะ โอ้โหหลายตัวครับ เอา มีอีกหลังนึง นี่ ร่องรอยการใส่ ลองดูครับ ของมันอยู่ในป่าครับ หลังนี้ อู้ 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 ตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โห ตัวเบลอ โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาถ่าย เอาล่ะ พูดผิด เดี๋ยว เดี๋ยวผมเก็บ เก็บแล้วถ่ายให้ ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสวนยาง ของเพื่อนบ้านครับ โอ้ยเมื่อวาน เขามากรีด เจอเขาเมื่อวาน เอา เดี๋ยวคงไปสรุปผล ที่บ้านกันอีกรอบหนึ่งครับว่าจะได้ตัวเยอะไหม โอ้ย เอาไปเก็บก่อนครับ นี่ก็เป็นอีก หนึ่งบ่อครับ ที่ผมใส่ไว้เมื่อวาน นี่สามหลัง หนึ่ง เอาเอามีตัวครับนี่นี่นี่หลายตัวด้วย นี่นี่โน่นก็มีครับโน่นน้ำกระจาย สาม โอเคเดี๋ยวผม ขอไปเก็บ กับดักก่อนครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านผม นี่เลย ภูเขา เมื่อก่อนเป็นสวนยาง แต่ตอนนี้เขาเขาน่าจะ เปลี่ยน เปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นครับเขาก็เลยล้มต้นยางทิ้งหมดเลย นี่ แต่สวยนะบรรยากาศบ้านผมเนี่ย ดูดิ โอ้โห โอ้โหนี่ครับเชียงราย นี่ครับ ปีนี้น่าจะหนาวเร็วครับเพราะว่าลม ลมเย็นๆมาแล้วครับ ไม่รอช้าครับผมผมไปเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปสรุปผลงานอีกทีที่บ้านครับ ไปกันครับ สรุปผลงานเช้านี้ครับ เนี่ยครับ กบ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ สีเขียว นี่เขียวก็มีครับ อืม นี่กบอะไร พันธุ์อะไรวะ อืม เขียว อืม สีเขียว เอาครับ เดี๋ยวเย็นนี้ ผมอาจจะไป ใส่ แต่จะเป็นที่ใหม่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะไปที่ไหน ขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมคลิปนะครับ อยากให้ผมไปทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ทุกวิวเลยที่ดู หนึ่งวิวก็หนึ่งกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ